รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมค่ะ เข้าสู่รายการเมืองไทยดีๆค่ะ วันนี้แบมนะคะพาทุกคนมาที่แลนด์มาร์คจุดใหม่นะคะ นั่นก็คือที่ตำบลโนนกลางอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี วันนี้แบมมาเปิดที่จุดแรกเลย นั่นก็คือแลนด์มาร์คที่สำคัญที่เกิดขึ้นใหม่ที่ตำบลโนนกลางแห่งนี้นะคะ คือสะพานไม้ภูกระแต ตรงนี้ค่ะถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่สำหรับใครที่มาที่นี่ต้องมาเช็คอิน เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูกันค่ะว่าที่นี่มันเป็นยังไงบ้างแล้วมันยาวขนาดไหนตามมาเลยค่ะ คือมันยาวตั้งแต่ตรงตรงนี้นะคะ ตรงที่เรายืนอยู่จนนู่นไปสุดนู่นเลย มันจะข้ามตรงตัวเขื่อนไปนะคะ บริเวณตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ยกว้างๆเลยเนี่ยคือบริเวณของเขื่อนสิรินธรนะคะด้านนี้เขาจะมีเรือนะคะ เป็นเรือที่เอาไว้รองรับ นักท่องเที่ยวในการข้ามไปสำหรับใครที่ไม่อยากเดิน ไม่อยากเดินข้ามสะพาน ก็จะข้ามไปเพื่อที่จะไปเล่นน้ำอยู่ฝั่งทางโน้นเลยนู่นนู่นนู่น หรือว่าถ้าเกิดเรามาจะมาแบบมาเล่นน้ำก็ได้เหมือนกันบรรยากาศก็จะเป็นเย็นๆสบายๆเขาก็จะมีร้านค้าร้านอาหารนะคะ ขายอาหารในช่วงตรงทางเข้าตรงนั้น แล้วก็จะมีจุดขายห่วงยางก็มีแบบมีเสื้อชูชีพ เอาไว้รองรับให้กับเด็กเล็กเด็กน้อยที่เขามาเล่นน้ำเพื่อความปลอดภัยนะคะ ตรงนี้คือนอกจากจะเอาไว้เล่นน้ำแล้ว ชาวบ้านที่นี่เขาก็นิยมมาจับปลากันนะคะ ทุกคนเขาก็จะเอาไว้มาแบบตกปลาแบบออกเรือไปหาปลาที่กลางเขื่อนนะคะ ตรงนี้ก็จะได้ feel อีกแบบหนึ่งทั้งชาวบ้านแล้วก็นักท่องเที่ยวที่เขามาร่วมกิจกรรมกัน ต้องบอกว่าบรรยากาศค่อนข้างดีมากๆเลย แต่ถ้ามาช่วงเย็นมันน่าจะดีมากๆกว่านี้นะคะ ต้องบอกว่าถ้าเกิดสมมติเนี่ย เขาสร้างจากไม้ไผ่ใช่ไหมทุกคน ที่ตรงนี้เขาเรียกว่าเสาหลัก การยึดต่างๆเขาก็ทำจาก ไม้ขนาดใหญ่ นะคะ ตรงนี้ที่เราเห็นอยู่พื้นเนี่ยก็เป็นไม้ไผ่ที่เอามาตัดแล้วก็มาสานกันจนเกิดความแข็งแรงแล้วเราก็สามารถที่จะเดินข้ามไปได้ คือเขาสร้างเขาเขาทำขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นจุดแลนด์มาร์คให้ทุกคนถ่ายรูปแล้วก็ได้เห็นบรรยากาศที่สวยงาม feel เดินข้ามเกาะทุกคนเป็นอย่างนั้นนะคะ
เดินมาเรื่อยๆเลย จะ
นี่
มองวิวมองอะไรด้วยว้าว
สวย ทุกคนแล้วก็จะบอกว่าถ้าเรามาที่อำเภอนี้ ถ้าเรามาที่อำเภอนี้นะคะก็คือจะได้เห็นเรื่องของฝากต่างๆเยอะแยะใช่ไหมแต่ตำบลนี้ที่สำคัญเลยโนนกลาง เดี๋ยวแบมจะพาทุกคนไปดูต่อในเรื่องของการทำผลิตภัณฑ์โอท็อปจากปลาที่นี่เด่นเรื่องปลาไปดูกันว่าเขาทำผลิตภัณฑ์จากปลาอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นปลาแห้งน้ำพริกปลาสินค้าโอท็อปเยอะแยะเลยทุกคนเดี๋ยวเราจะได้ไปดูกันแต่ตอนนี้ เรา
สัมผัสบรรยากาศ
สัมผัสกับบรรยากาศที่สวยงามของที่นี่กันก่อนเพราะว่านานๆทีจะได้มานะทุกคนถ้างั้นเราต้องอยู่ให้แบบจุใจเต็มอิ่มนะคะ ระยะทางเกือบสองร้อยเมตรได้นะคะในการเดินมาแต่ว่าตอนนี้เราถึงจุดสิ้นสุดแล้วทุกคน เราถึงปลายทางแล้ว คือมาตรงนี้คือเห็นเลยมันดูเหมือนจะใกล้นะทุกคนแต่พอมันเดินมามันก็ไกลอยู่นะคะ แต่ว่ามันแค่สองร้อยเมตรเองนะโดยประมาณ ระวังกันด้วยนะคะ นี่ เย่เราคือผู้พิชิตสะพานนะคะเรามาถึงแล้วเย่
ไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทย
ตรงสะพานจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้สร้างขึ้นมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแต่เขาสร้างมาเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับชาวบ้านเองนี่แหละแต่มันก็กลายเป็นไฮไลท์สำคัญในการที่จะให้นักท่องเที่ยวได้มาเช็คอินแล้วก็ถ่ายรูปโดยเขาก็มีบริการนะคะให้นักท่องเที่ยวได้เล่นน้ำสำหรับใครที่ไม่อยากเดินสะพานหรือว่าเดินข้ามสะพานเขาก็มีในส่วนของเรือบริการนะคะตรงนี้ในการข้ามไปมาแล้วก็จะมีในส่วนของรถซาเล้งที่จะพาทุกคนไปดูวิวที่สวยงามตรงหน้าผาฝั่งโน้นนะคะซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์แล้วก็แลนด์มาร์คที่เกิดขึ้นมาโดยชาวบ้าน เขาเรียกว่าตั้งใจทำมาเพื่อชาวบ้านเองแต่ก็กลายเป็นแลนด์มาร์คที่ให้นักท่องเที่ยวได้มาเช็คอินนั่นเองค่ะ
ถามเพิ่นนำแหน่อยู่ช่องไหน
สองสิบเอ็ดค่ะ แมน อันนี้เฮาเฮาระยะทางที่ระระยะทางที่เราจะไปเนี่ยมันไกลขนาดไหนอะคะ
ค่ะประมาณถ้าไปฮอดหน้าผาก็สิประมาณจากบ่ถึงกิโลดอกค่ะ
ไม่ถึงโลใช่ไหมคะ ที่ที่เราจะไปถึงเนี่ยมันจะเป็นบรรยากาศประมาณไหนอะคะ
อากาศอากาศวิวก็ดีค่ะ มันจะร่มเย็นค่ะ
อ๋อ โดยปกติแล้วจุดนี้ก็คือเป็นจุดที่เขาเขาเล่นน้ำกันใช่ไหมคะ
จะเป็นข้างหน้าค่ะ
เป็นข้างหน้าอ๋อที่เขาเล่นกันเยอะๆ ยอะ
ค่ะ
อ๋อ คือเราคิดไหมว่าตรงนี้มันจะเป็นไฮไลท์ที่นักท่องเที่ยวจะมาถ่ายถ่ายรูปหรือว่าเช็คอินอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนี้ในโซเชียลสะพานตรงนี้ดังมากเลยนะคะ
ไม่ค่ะ
อ๋อ คือคือก็ทำมาแบบเพื่อเพื่อให้เราได้พาพาสัตว์ของเราที่เราเลี้ยงเนี่ยมาข้ามมาเกาะฝั่งนี้ใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเราจะขี่รถขึ้นภูกันนะคะเป็นภูใช่ไหมคะ
เขาเรียกภูกระแต
อ๋อภูกระแตเดี๋ยวเราจะขึ้นภูกระแตแล้วนะคะตอนนี้ อ่ะระวังกันด้วยนะคะ
ระวัง โอ้ โอ้ยยังยกหล่อเลยครับ
<laughs>
โอ้ยไงหลัง
โอ้ บรรยากาศตอนนี้คืออันนี้คือตากล้องของเรานะคะพี่ พี่กำลังแบบว่าทุ่มสุดตัวในการที่จะขึ้นภูต้องบอกว่าทางมันค่อนข้างที่จะรุกรังตาม ตามบริบทพื้นที่แต่เขาก็มีรถซาเล้งเนี่ยพี่เขาก็ขับรถซาเล้งมาบริการเราแบบนี้นะคะ ก็มีค่าบริการอันนี้คิดยังไงคะค่าบริการ
อ่าคนละสิบบาทค่ะไปกลับคนละยี่สิบ
ไปกับไปกับยี่สิบบาทต่อคนนะคะอ่าตอนนี้เราก็เดืองดังนี่นะ <laughs> สอบกันดีๆนะคะทุกคนใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว ตอนนี้บรรยากาศรอบข้างมันก็จะเป็นป่านะคะที่ชาวบ้านเขามาหาเห็ดหาของป่ากัน
อันนี้เดี๋ยวหนูพาแวะวัดก่อน
อ่ามีวัดด้วยข้างบนภู อ่าเดี๋ยวเราจะไปแวะวัด เดี๋ยวจะได้เก็บบรรยากาศนิดนึง อันนี้มีชื่อวัดไหมคะ
วัดเกาะแก้วศรีวิไลค่ะ
วัดเกาะแก้วศรีวิไล ตอนนี้เราอยู่ที่วัดเกาะแก้วศรีวิไลนะคะก็จะมีพระพุทธองค์องค์ใหญ่มากๆเลยตรงนี้นะคะสำหรับใครที่เข้ามาบริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณวัดทั้งหมดก่อนที่เราจะผ่านไปที่ ตัวภูกระแตนะคะเราก็จะผ่านที่วัดกันก่อนก็สามารถที่จะมาไหว้สักการะกันได้นะคะ นี่ไปดูค่ะ ถึงเกาะภูกระแตแล้วตรงนี้นะคะจุดนี้ที่แบมได้บอกไปว่าเขาจะมีจุดสำหรับกางเต็นท์นะคะแล้วก็ตั้งแคมป์ด้วยแล้วก็เป็นจุดเล่นน้ำน้ำใสมากๆทุกคนบริเวณนี้แหละที่เราเห็นเนี่ยเขาจะเป็นจุดของการตั้งแคมป์แล้วก็มากินอาหารกันตรงนี้เขาก็จะมีจุดบริการห้องน้ำมีกองอำนวยการนะคะต้องบอกว่าบรรยากาศตอนนี้คือดีมากๆน้ำใสสุดๆแล้วเขาก็จะมีให้เล่นตรงโขดหินที่บอกไปถ้าช่วงน้ำลดเนี่ยมันจะมีโขดหินขึ้นเยอะมากเราก็สามารถที่จะไปนั่งตามโขดหินแล้วก็เล่นน้ำได้ด้วย ที่นี่แหละภูกระแตเย้ นี่ทุกคนจุดนี้ค่ะที่แบมมานั่งอยู่ตรงนี้นะทุกคนเป็นจุดที่เอาไว้หย่อนขาอย่างนี้เลยและมันก็จะเป็นมุมของการถ่ายรูปเก๋ๆนะคะนี่ถ้าสมมติเรามานั่งตรงนี้ปุ๊บแล้วก็มีตากล้องนะอยู่บริเวณตรงนั้นแล้วเราก็จะถ่ายรูปและรูปที่ได้ก็จะเป็นอย่างนี้ แบบนั้นแหละทุกคนสวยใช่ไหมล่ะต้องมานั่งมุมนี้ด้วยนะแล้วตากล้องก็จะอยู่ตรงนั้นนะคะมันก็จะเห็นวิวภาพกว้างตรงนี้แบบพาโนรามาทุกคนสวยมากและน้ำเป็นความแบบว่า มันไม่ได้ขุ่นนะแต่มันออกสีแบบสีมรกต สวยมากๆเลยเนี่ยนั่งอย่างเงี้ยหย่อนขาแล้วก็มองวิวเก๋ๆบรรยากาศดีสุดๆฮ่าธรรมชาติ ฉันรักธรรมชาติ
หลังจากที่ได้สัมผัสธรรมชาติแล้วก็เก็บภาพสวยๆแล้วค่ะแบมจะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูเรื่องของกระบวนการทำผลิตภัณฑ์จากปลาไม่ว่าจะเป็นปลาทรงเครื่องที่หอมอร่อยปลาส้มที่มีรสชาติกลมกล่อมแล้วก็ปลาแดดเดียวที่กรอบอร่อยเหมาะกับการเป็นของฝากติดไม้ติดมือกลับไปบ้านด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่แบมค่ะพาคุณผู้ชมไปที่ภูกระแตนะคะรวมถึงสะพานไม้ภูกระแตมาแล้วตอนนี้แบมพาทุกคนมาที่แหล่งผลิตภัณฑ์ชุมชน โอท็อปนะคะเป็นการผลิตเรื่องของปลาต่างๆตอนนี้ค่ะแบมอยู่ที่ศูนย์วิสาหกิจนะคะชุมชนสัมมาชีพชุมชนตำบลโนนกลางตอนนี้อยู่กับท่านประธานกันแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้พวกเรานะคะเมืองไทยดีๆ
ครับ
มาที่นี่เพราะว่าได้ยินคำว่าตรงนี้คือเป็นแหล่งขายผลิตภัณฑ์ของชุมชนที่เกี่ยวกับปลา
ใช่ครับตรงนี้จะเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสามาชีพชุมชนตำบลโนนกลางนะครับแล้วก็เรามาตั้งอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นกลุ่มองค์กรประมง
ค่ะ อืม
ชุมชนท้องถิ่นนะครับตำบลโนนกลางซึ่งนะครับตรงนี้ด้านหลังจะเป็นท่าเรือ
ค่ะ
สมาชิกก็คือชาวบ้านเราเนี่ยก็จะไปหาปลามานะครับหาปลามาแล้วก็ที่นี่ก็มารวมกันแปรรูปแปรรูปแล้วก็มาตากแบบนี้นะครับแต่ก่อนเราตากธรรมดาแต่ตอนนี้เราได้พัฒนาสูตรต่างๆขึ้นมาโดยที่มีอาจารย์จากมราชภัฏมีสาธารณสุขนะครับแล้วก็มีประมงมาช่วยจากตมจากพลังงานแสงอาทิตย์ทำให้ปลาเราสะอาดขึ้นรสชาติเดี๋ยวข้างหน้าจะได้ชิมว่าจะไม่เหมือนปลาที่อื่นแน่นอนนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ โอเค ค่ะ อ่ะ
ปลาแสงแรกที่แตกต่าง
ตรงนี้ที่เราเห็นนี่คือมันคือปลาอะไรคะ
ครับ ตัวนี้จะเป็นปลาสองแบบนะครับอันนี้คือเป็นปลารสดั้งเดิมตั้งแต่ที่เราทำมาปู่ย่าตายายเป็นปลาบงที่ขึ้นชื่อของตำบลโนนกลางเลยแต่ที่นี่จะสะอาดมากจะไม่เหมือนที่อื่นนะครับอันนี้คือที่อื่นเขาก็ทำดีละแต่ที่นี่เราจะเน้นพิถีพิถันของเราส่วนตัวนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ที่ดั้งเดิมจริงแต่ถ้าเป็นมันเป็นสูตรที่ดั้งเดิมแบบที่เราพัฒนาขึ้นเป็นสูตรสามเกลือเดี๋ยวเราจะได้ชิมอร่อยมาก
ค่ะ อืม ค่ะ วายแต่ตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตพาเข้าไปข้างในก่อนได้ไหมคะ
ได้ ได้ ได้ครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวพาเข้าไปข้างในหน่อย
ครับ ครับผมครับครับเชิญเลยครับทีนึงครับครับ นะครับ
อันนี้เป็นปลาปลาชนิดไหนคะตัวนี้ปลา
อ่าตัวนี้เป็นพวกตระกูลปลาสร้อยปลาขาว
ปลาสร้อยปลาขาว
ใช่ปลาสร้อยปลาขาวปลาหางแดงปลารวมกันนะครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็นปลานวัตกรรมใหม่ทีหนึ่งที่จะพัฒนาจากปลาตัวเดิมซึ่งตัวนี้เป็นปลาดั้งเดิมตัวเดิม
อ๋อ อันนี้อันนี้คือปลาชนิดเดียวกันไหมคะ
อันนี้ชนิดเดียวกันแต่รูปแบบคนละรูปแบบแต่ตัวที่ไฮไลท์ที่ขายดีมากคือตัวนี้ตัวนี้จะแตกกันตัวนี้คือตัวนี้พร้อมทานเลย
ค่ะ
อ่าตัวนี้ที่หัวหน้าเห็นเมื่อกี้นี่ว่าที่เราตากเป็นตัว
ค่ะ
ตากเป็นตัวเราเราใช้สูตรของเราสูตรเฉพาะของเรานะครับและตัวนี้รอรอผลว่าปีนี้ลุ้นว่าแต่คาดว่าไม่ต่ำกว่าสี่ดาว
อืม
นี่เป็นสุดยอดนวัตกรรม
ค่ะ
เค บี โอ ปีหกหก
คืออะไรคะ
อ่าปลาตัวนี้เหมือนกัน
อืม
ปลาตัวเดียวแต่เราต่อยอดเป็น เจ็ดแปด ผลิตภัณฑ์
อืม
ซึ่งปลาตัวนี้ผมไปเป็นตัวแทนของจังหวัดอุบลเมื่อปีหกหก
ค่ะ
ชนะที่หนึ่งของอุบลแล้วไปแข่งขันที่เมืองทองธานีนะครับเป็นปลาแผ่นอบกรอบรสกะเพราเดี๋ยวจะได้ชิม
ค่ะ
ตัวนี้สุดยอดมากอร่อยนะอ่า
ว้าวเนี่ยมาแล้ว
ตัวนี้เป็นอ่าชิมได้ครับตัวนี้น่าจะเป็นอ่ากะเพราตัวนี้
ตัวนี้กะเพรา
เดี๋ยวลองชิมได้เลยครับอันนี้รสกะเพรายังไม่ได้สลับมันนะมาท่านลองลองชิมดูได้เลยนะครับตัวนี้เพิ่งทอดใหม่ๆเลยตัวนี้
ค่ะ นี่
pre-order สี่สิบกระปุก
ว้าว
ตัวนี้ pre-order อยู่สามสิบห้ากระปุก ตอนนี้นะครับ
หอมมาก
อ่า ชิมได้ไหมครับลองชิมดู
อันนี้
จะให้ลองดูรสชาติว่าแตกต่างกันอย่างไรสามตัว
ได้อันนี้อันนี้รสกะเพราใช่ไหมคะเดี๋ยว
อ่าตอนนี้รสกะเพราลองชิมรสกะเพราก่อนครับ
ขออนุญาตชิมเลยนะคะอันนี้อันนี้ล้างมือแล้วนะคะ
อันนี้ยังไม่ได้สลัดน้ำมันนะครับเนี่ยถ้าสลัดมันจะกรอบกว่านี้อีก
โอเค
เพราะว่าเพิ่งทอดเสร็จ ชิมได้นะครับ
อืม
อันนี้รสกะเพรา ปลาตัวเดียวกันแต่คนละรส
อืม
เผ็ดไหม ผมไม่ได้ใส่กะเพราเยอะนะตัวนี้
ถ้าคนไม่ทานเผ็ดทานได้
ถูกต้อง
คนไม่ทานเผ็ดทานได้แต่ถ้าคนที่ทานเผ็ดรสชาติยังมีความเข้มข้นอยู่
ครับ ครับเพราะมันเป็นสายกับแก้ม
อืมอืม
ครับ
ตอนท้ายมาแล้วนะ
ครับ
หนูได้กินกะเพราแล้วในช่วงท้าย
ถูกต้องกินกะเพรา
คือเข้าเข้าไปคำแรกคือมันจะนัวก่อน
ใช่
นัวทีนี้พอกินลงไปกะเพราค่อยๆมา
ถูกต้องอันนี้แล้วกะเพราเป็นสมุนไพรด้วยไงครับ
อืม ค่ะ
อ่าผมทำในช่วงหลังจากโควิดเข้ามา
คืออยากได้ข้าวมาตอนนี้ <laughs> อ่าตัวนี้
อ่าส่วนตัวนี้รส ตัวนี้พระเอกเลยรสดั้งเดิม
รสดั้งเดิมคือคือตัวนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องอ่าลองชิมดูปลาตัวเดียวกันแต่คนละรส
อ่า อันนี้นะคะขออนุญาต
มีโอเมก้าด้วยนะครับพอเราใส่ตระกูลงาเข้าไปด้วยเป็นปลาแคลเซียมสูง
เมืองไทยดีดี เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอให้เขามาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
รักเธอฮักเจ้ารักเธอ
ฉันรักเธอรักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกขอ
ทุกคนคะตอนนี้แบมพาผู้ชมนะคะ เข้ามาส่วนของฝ่ายผลิตกันแล้ว ซึ่งเดี๋ยวจะไปดูที่ส่วนแรกโซนแรกกันเลยค่ะท่านเดี๋ยว
ครับครับ
พากันไปนะคะ ตรงนี้คือที่ไหนคะเนี่ย
อ่าตรงนี้จะเป็นที่ที่เราทำปลาปกติที่ที่ที่เราทำปลานะครับอ่าปกติที่เราทำปลาคือปลาเนี่ยเขาจะส่งเข้ามานะครับอยู่ทางทางโน้นจะมีถังแช่
ค่ะ อืม ค่ะ
คือบอกปกติตอนเช้าเนี่ยเขามาส่งก็ส่งด้านหน้าพอส่งเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะทำทำการคัดปลา
ค่ะ
ว่าปลาตัวนี้มันเป็นประเภทไหนนะครับคุณภาพได้แบบไหนถ้าตัวไหนมันปุ๊บเราก็จะออกมาพอพอเราคัดเสร็จก็จะมีทีมงานของสมาชิกเราเนี่ยมาคัดโดยการแปรรูปปลานะครับก็คือแปรรูปปลาเสร็จแล้วเราก็มาล้างด้วยกระบวนการของเรา
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋ออันนี้คือโซนล้างปลา
ใช่ก็จะมีกระมังสเตนเลสของเราเนี่ยมาครับล้างว่าซึ่งวิธีการล้างของเราเนี่ยตั้งแต่ที่เราคัดปลามานะครับหนึ่งต้องคืนขาดไม่ได้คือน้ำแข็ง
ค่ะ อืม
น้ำแข็งต้องอยู่ตลอดแล้วก็เกลือทำไมต้องเกลือคือเกลือปกติเกลืออินทรีย์นั่นแหละปกตินะครับ
ค่ะ
ถ้าล้างปลาไม่ต้องเกลือคั่วแต่ถ้าเป็นไปปรุงต้องเป็นเกลือคั่วจะต่างกันล้างเกลือน้ำเกลือเสร็จแล้วเนี่ยครับในขณะที่เราแปรรูปเนี่ยมันต้องมีน้ำแข็งมีเกลืออยู่
ค่ะ อ่า
เพื่อให้เซลล์ปลามันแข็งแรงนะครับแล้วก็ล้างเสร็จปุ๊บล้างสะอาดประมาณสีน้ำแล้วเนี่ยสีน้ำแล้วเนี่ยเราก็เอาไปแช่ด้วยแป้งมัน
ค่ะ อืม
อ่าแช่ด้วยแป้งมันแป้งมันสำปะหลังทั่วไปเราเนี่ยทำไมต้องแช่ด้วยแป้งมันสำปะหลังก็คือว่าแป้งมันเนี่ยมันจะไปซับพวกคาวต่างๆของปลาที่เลือดที่ออกไปหมด
ค่ะ อืม อันนี้คือเทคนิคเลย
แล้ว ถูกต้องแต่ว่าล้างเนี่ยเราไม่ได้ซาวๆเลยนะครับเราจะมีแปรงที่ขูดออกจากท้องปลาอีก
แปลงเฉพาะของเรา
ถูกต้องให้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 มันออกนะครับหลังจากนั้นเราไปปุ๊บแช่น้ำแช่แป้งมันแช่แป้งมันเราก็มาล้างน้ำเปล่าอีกสามน้ำแล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำ
อ่า ค่ะ อืม
พักให้สะเด็ดน้ำแล้วเราถึงเข้าไปผลิตในห้อง
อ่ะ
อ่า
ตอนนี้คือกระบวนการล้างคืออยู่ที่ตรงนี้เสร็จสรรพแล้ว
ครับแล้วก็
อ่ะเดี๋ยวเราไปโซนกันต่อไป
ไป เชิญนะครับเชิญ
ทางไหนคะ
ครับครับ
อ่ะ ตอนนี้เรามาที่โซนที่สองกันแล้วค่ะท่านคะตรงนี้เป็นโซนอะไรเอ่ย
ครับ อ่าตรงนี้เป็นห้องผลิตนะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นห้องผลิตซึ่งเดิมทีเมื่อก่อนเราเนี่ยเราก็ไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรมากมายขนาดนี้นะครับพอเราพัฒนามากขึ้นนะครับหน่วยงานภาครัฐเห็นท่านก็มาส่งเสริมตั้งแต่พชตั้งแต่เกษตรนะครับแล้วก็ประมงท่านก็มาส่งเสริม
ค่ะ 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 อืม
แต่โต๊ะที่เห็นอยู่วันนี้คือประมงท่านสนับสนุนนะครับจะเป็นกรมประมงท่านสนับสนุนก็คือเราจะมีอุปกรณ์พวกนี้เราจะได้นำปลามันเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะมาผลิตที่นี่โดยเราจะมีสูตรของเราว่าอย่างยกตัวอย่างว่าอย่างที่ปลาเราตักเมื่อเช้าเนี่ยปลาหนึ่งกิโล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปลาหนึ่งกิโลเราต้องใช้เครื่องปรุงเท่าไหร่โดยใช้น้ำหนักกรัมเชะช่างขึ้นมาเราจะมีสูตรของเราเลยซึ่งสมาชิกจะรู้สูตรเลยว่าปลาหนึ่งกิโลนะครับเราต้องใส่
อืม
แป้งเราต้องใส่เครื่องปรุงเท่าไหร่นะครับใส่กระเทียมเท่าไหร่ใส่พริกไทยเท่าไหร่นะครับเราก็จะปรุงเสร็จปุ๊บในในในห้องของเราเนี้ยนะครับแล้วเราก็จะตากตากเสร็จแล้วเราก็จะเอาอะไรเข้าไปคุมจากที่นู่นครับอย่างตัวนี้อ่าตัวนี้ก็ก็คืออย่างที่เราทอดเมื่อกี้ที่ให้หัวหน้าทีม
อืม ค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยพอเราเราไปตากเสร็จแล้วใช่ไหมครับที่รวมด้านนอกเราก็จะเก็บเข้ามาเก็บเข้ามาครับเก็บเข้ามาเสร็จปุ๊บเราก็มาคัดมาคัดปลาตัวไหนที่มันไม่ดีเราก็คัดออกคัดออกและถามว่าเสียไหมไม่เสียเราก็ไปไปบดเป็นอาหารเป็นผงโรยข้าว
ค่ะ อืม
ทุกอย่างไม่มีเสียเลย
อืม
คือเราเก็บทุกส่วนไว้ถ้ามันปลาไม่ได้มาตรฐานแบบขนาดไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็ไปบดเป็นผงอ๋อ
แม่ตั้ง ครับ ครับเราก็เป็นเป็นผงโรยข้าวที่อร่อยมากนะครับเรามันจะไม่ให้มีอะไรเสียไปเลยนะครับเพื่อมาเพชรเรามาแพ็คที่นี่นะครับแล้วก็อยู่อยู่ที่ว่าเราจะแพ็คสุญญากาศหรืออะไรถ้าสุญญากาศเราก็แพ็คตัวนั้นแต่ถ้าปลาแห้งจะไม่เน้นสุญญากาศจะเป็นเฉพาะปลาส้มเพราะถ้าสุญญากาศแห้งมันมีโอกาสฟิวได้
ค่ะ ค่ะ อืม อ่า
อ่าไปก็จะทำประมาณอยู่ประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นโซนของเรื่องของการอบผลิตนะคะปรุงอบแล้วทีนี้พอเราอบเสร็จแล้วเราใส่บรรจุภัณฑ์ถูกไหมคะ
ส่วนผลิต ครับ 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 อ่าค่าพอเราอบใส่บรรจุภัณฑ์ใส่บรรจุภัณฑ์เสร็จแล้วปุ๊บเราก็เอาไปใส่ตู้ข้างนอกเพื่อมันจะเก็บได้นานขึ้น
อื
นะครับแต่ทุกล็อตทุกล็อตเราจะพยายามทำว่าอันนี้มันล็อตนี้นะอ่าเราจะจำหน่ายล็อตนี้ออกไปก่อนไปก่อนส่วนใหญ่จะไม่ได้ให้สต็อกเพราะจะเป็น
ม ค่ะ
pre-order
อ่า
ส่วนมากจะไม่ค่อยได้สต็อกตัวนี้จะเป็นตัวสุญญากาศอ่าตัวนี้เป็นสุญญากาศถ้าเป็นปลาแดดเดียวเราจะซีลสองชั้น
ค่ะ
เวลาเขาสั่งไปอเมริกาผมจะซีลสองชั้น เพราะว่าผมจะส่งอเมริกาส่งญี่ปุ่นบ่อยสิงคโปร์อย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้ส่งเองนะคือกลุ่มที่เขาซื้อไปให้ญาติกลุ่มเขาไปขายต่อครับเขาก็จะมาสั่งแต่เขาขอพิเศษว่าซีลสูสองชั้นได้ไหมนะครับซึ่งตัวนี้ก็ตัวนี้ราคาหมื่นแปดไม่ได้ซื้อเองหรอกครับประมงให้
อืม ค่ะ ค่ะ
ประมงสนับสนุนให้เพื่อเราถนอมอาหาร ให้ให้ผลิตภัณฑ์เราเนี่ยมันดูโดดเด่นขึ้นแล้วก็มีความน่าเชื่อถือขึ้นแล้วก็สะอาดจนถึงมือลูกค้า
แสดงว่าห้องนี้ก็คือครบจบเลย
ถูกต้องคือเราต้องเน้นก็อย่างที่บอกต้องปลูกจิตสำนึก
ค่ะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันบ้างตอนนี้เราเรารู้เรื่องของฝ่ายผลิตกระบวนการกันแล้วเดี๋ยวเราไปพูดคุย
ไปชิมปลาด้านนอก ได้
และอีกฝ่ายนะคะที่ขาดไม่ได้เลยนะคะนั่นก็คือผู้สนับสนุนที่อยู่เบื้องหลังของการทำทั้งหมดนี้นะคะนั่นก็คือผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมอบตโนนกลางสวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกับท่านนะคะในเรื่องของการสนับสนุนเพราะว่าชุมชนต้องบอกว่ามีเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เยอะแยะมากมายแต่ว่าหากขาดเรื่องของการสนับสนุนเนี่ยคงจะไปได้เอ่อเขาเรียกว่าเรื่องของการขายต่างๆจะเป็นได้ความยากลำบากซึ่งในทางของที่เราเป็นทีมผู้บริหารเนี่ยค่ะเรามีการผลักดันในเรื่องของผลิตภัณฑ์สินค้าในชุมชนนี้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสำหรับทาง หน่วยงานอบตโนนกลางนะคะก็คือจะสนับสนุนเกี่ยวกับงบประมาณอาจจะมีบางส่วนที่แบบ นำกลุ่มนะคะแบบอบรมเพิ่ม เกี่ยวกับทักษะอาชีพเพิ่มให้มี
ค่ะ
ทักษะเพิ่มขึ้นแล้วก็ประสานหน่วยงานที่นอกเหนือจาก เราก็เช่นอย่างเช่นพัฒนาชุมชนอำเภอหรือว่าจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะมาช่วยในการแนะนำเกี่ยวกับการจดทะเบียนหรือว่าจดทะเบียนกลุ่มอาชีพหรือว่า
ค่ะ อืม
เกี่ยวกับประชาสัมพันธ์สินค้าของของกลุ่มอะค่ะค่ะเป็นต้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเรื่องของการวางแผนในการผลักดันในเรื่องของเขาเรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์ของชุมชนเลยก็ได้ทาง
ค่ะ
ทางผู้บริหารเนี่ยเรามีการวางแผนในอนาคตยังไงบ้างคะในการผลักดันส่วนนี้
ถ้า ผลักดันส่วนนี้ก็คือทางเราก็จะ ช่วยเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์นะคะประชาสัมพันธ์กลุ่มนะคะแล้วก็ ส่งเสริมพวก นอกเหนือจากกลุ่มที่ที่ที่เป็นอยู่แล้วแล้วก็อยากจะส่งเสริมให้กับกลุ่มที่ยังยังไม่เป็นยังไม่มีทักษะให้มาเพิ่มเพิ่มทักษะทางนี้เพิ่มขึ้นแล้วก็กระจายให้กับชาวบ้านกลุ่มอื่นนอกเหนือจาก
ค่ะ
หน่วยหลักก็คือที่หมู่บ้านหลังนี้หมู่บ้านนี้นะคะอาจจะเป็นหมู่บ้านอื่นที่เขายังไม่มีความรู้ไม่มีองค์ความรู้ทางนี้เราก็จะเพิ่มส่วนนี้ให้นะคะช่วยเกี่ยวกับงบประมาณสนับสนุนการ
ค่ะ อืม
อบรม เชิญวิทยาเป็นวิทยากรให้ความรู้จาก ผู้นำประธานกลุ่มนะคะให้ให้มาให้ความรู้กับหมู่บ้านอื่นนะคะเพื่อจะให้กระจาย
อืม
ได้มีทักษะให้กับ หมู่บ้านอื่นด้วยเพื่อจะ เอาไปสามารถไปใช้ประกอบอาชีพเพิ่มรายได้ให้กับหมู่บ้านอื่นได้อย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนเราเป็น
ค่ะ
เหมือนสื่อกลางที่จะช่วยให้
ค่ะ
ชุมชนอื่นๆ
ค่ะ
ต่อยอดจากความรู้ที่ชุมชนนี้สร้างขึ้น
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
สุดท้ายนี้ค่ะอยากให้ท่านผอ.ค่ะช่วยฝากสักนิดนึงสำหรับคนที่มาเที่ยวที่ตำบลโนนกลางเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ของเราเนี่ยมีของดีของเด่นอะไรบ้างคะ
ค่ะของดีของเด่นก็คือ ปลาวงตากแห้งนี่แหละค่ะ
ค่ะ
ที่เป็นผลิตภัณฑ์นอกจาก ปลาวงตากแห้งแล้วเราก็ยังมีปลากรอบทรงเครื่องนะคะแล้วก็ ผลิตภัณฑ์จากข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นข้าวอินทรีย์ที่ปลูกโดยไม่ใช้สารเคมีนะคะแล้วก็ได้รับการรับรองมาตรฐานจากกรมการข้าวเป็นต้นนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
และนี่นะคะก็เราได้พูดคุยครบถ้วนแล้วกับท่านผู้อำนวยการนะคะกองสวัสดิการสังคมนะคะอบต.โนนกลางวันนี้ขอบคุณท่านมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ เช่นกันค่ะ
ที่ให้เกียรตินะคะ
ค่ะ
และนี่นะคะก็คือเรื่องราวนะคะจากผู้ที่ได้มีส่วนร่วมต่างๆในการสร้างผลิตภัณฑ์ที่สร้างรายได้ให้กับชุมชนรวมถึงตำบลโนนกลางที่ทำให้ทุกคนรู้จักนะคะและนี่ค่ะคือวิสาหกิจชุมชนสัมมาชีพชุมชนตำบลโนนกลางค่ะ ตำบลโนนกลางค่ะไม่เพียงแต่มีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจทั้งสถานที่เช็คอินที่สวยงามที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ทั้งภูกระแตที่เหมาะกับการเล่นน้ำคลายร้อนและก็จุดเช็คอินจุดใหม่สุดเก๋อย่างสะพานไม้ภูกระแตที่มอบบรรยากาศที่งดงามสำหรับการถ่ายรูปและก็สร้างความทรงจำที่ดีให้กับนักท่องเที่ยวที่มา รวมถึงยังเป็นศูนย์กลางค่ะในการทำผลิตภัณฑ์ที่สร้างอาชีพและก็รายได้ให้กับชาวบ้านที่นี่อีกด้วยทั้งการทำปลาตากแห้งน้ำพริกนะคะปลาส้มรวมถึงผลิตภัณฑ์อื่นๆจากปลาซึ่งเป็นผลผลิตที่สะท้อนถึงความสามารถและก็ความร่วมมือระหว่างหน่วยงานในชุมชนและพี่น้องประชาชนแสดงให้เห็นถึงการสนับสนุนของชุมชนที่ช่วยกันเสริมสร้างเศรษฐกิจท้องถิ่นอย่างเข้มแข็งทริปนี้จบแล้วนะคะสำหรับตำบลโนนกลางค่ะอำเภอพิบูลมังสาหารสำหรับทริปหน้าแบมจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวดีๆที่ไหนอีกฝากติดตามกับรายการเมืองไทยดีๆวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ